ที่ตั้งของอารยธรรมกรีก เกิดขึ้นบริเวณตอนใต้ของคาบสมุทรบอลข่านและชายฝั่งทะเลอีเจียน ซึ่งกั้นระหว่างคาบสมุทรบอลข่านและเอเชียไมเนอร์ บริเวณเหล่านี้อยู่ในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พื้นที่ในคาบสมุทรบอลข่านตอนใต้ ประกอบด้วยภูเขาและที่ราบสูง เป็นอุปสรรคต่อการรวมศูนย์อำนาจปกครอง ทำให้ชาวกรีกโบราณมีการปกครองแบบนครรัฐ ต่อมาเมื่อ 1100 ก่อนคริสตศักราช พวกกรีกอีกกลุ่มหนึ่ง เรียกว่าดอเรียนอพยพมาจากทางตอนเหนือ ขยายอำนาจครอบครองดินแดนพวกไมซีเนียน พวกนี้ได้สร้างนครรัฐสปาร์ตาเป็นศูนย์กลางปกครองของตน พวกดอเรียนมีความเจริญน้อยกว่าพวกไมซีเนียน ไม่รู้หนังสือจึงไม่มีหลักฐานที่กล่าวถึงดินแดนกรีกภายใต้อิทธิพลของดอเรียน อารยธรรมที่สำคัญ การนับถือเทพเจ้า มีเทพเจ้าสูงสุดคือซีอุสแห่งเขาโอลิมปัส เป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฝน เทพโพไซดอน เป็นเทพแห่งท้องทะเล เทพอพอลโล เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ วิหารหินอ่อนพาร์เธนอน